หลานกันหน่อยจ้า ออกดอกแล้ว เริ่มออกดอกแล้วนี่ เริ่มออกดอกแล้วนะคะ เมื่อกี้ลมพัดเขาพี่สโนว์ก็เลยเอาเกี่ยวไว้ตรงนี้ ลมแรงมาก เกี่ยวไว้ตรงนี้ค่ะ นี่ก็คือปลูกในขวดนะคะ ปลูกในขวดนี่แหละอะเรียกว่าในขวดน้ำแล้วตรงนี้ต้นคือช่วงที่ฝนตกเยอะๆ ฝนตกหนักๆ แล้วเหมือนน้ำปุ๋ยอะค่ะ ตอนนี้น้ำปุ๋ยเจือจางแล้ว เหมือนน้ำปุ๋ยเขาก็มาเอ่ออยู่ตรงนี้นึกออกไหมคะเอ่อมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ลืมดูต้นเขาแบบว่าเกือบตายอะ เกือบขาดแล้วค่ะ เนี่ย ต้นเกือบเน่าขาดแล้วค่ะเนี่ย คืออย่าให้ปุ๋ยโดนนะคะ อย่าให้ปุ๋ยโดนต้นเด็ดขาดนะ ให้โดนแค่รากนะ ไม่อย่างนั้นตายทันที แต่ว่านางสู้มากค่ะ นางสู้มาก นางก็ยังเป็นยังออกลูกให้นะเห็นไหมรออีกหน่อยนึงจะรอดไหม จะรอดคือจะรอดลมแรงไหม เดี๋ยวต้องเอาเชือกมาผูก เอาเชือกมาผูกที่เขาจะได้ไม่โอนเอ็นนะเพราะเขาโตแล้ว เมื่อกี้มาดูเอียงไอ้นี่เอียงคะเละเทะเลยเอียงแบบว่าไอ้นี่เลยอะ เดี๋ยวต้องเอา อันนี้ยังผูกไม่ได้ ยังผูกไม่ได้เพราะว่ายังไม่โต แล้วเขาโตประมาณอย่างนี้ก่อนแล้วก็ผูกกับอันนี้ไว้ เนี่ยแต่ต้องผูกยึดไว้นะคะ เวลาลมพัดแรงๆ ไม่งั้นเดี๋ยวหักเดี๋ยวต้นหัก เพราะว่าเนี่ยต้นเขาไม่แข็งแรง เดี๋ยวไปดูอันนู้นกันมีอีกต้นหนึ่ง นู่น นี่ อันนี้ก็เริ่มออกดอกนะคะ ดอกแต่ว่ายังไม่ออกช่อสีเหลืองๆเหมือนเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าเริ่มเป็นตุ่มๆแล้วแหละ อันนี้ก็ขออนุญาตข้างบ้านแล้ว ขออนุญาตข้างบ้านวางแล้ว ก็โดนฝนทุกวัน ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ยืดเหมือนกัน เริ่มยืด เพราะไม่เจอแดดมา5 วันละ